มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน ภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพร ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักไทยแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาล His Majesty King มหาวชิราลงกรณ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว is graciously devoted to offer food to monks, administrators, lecturers, staff, and the students of M C U Wang Noi District, Ayutthaya Province. From the twenty-first November two thousand twenty-one up to the present, humbly rejoice in the royal merit with the grateful feeling in the incomparable royal grace, and humbly wish His Majesty the King a great protection of the triple gem and uncountable fruits of alms. May His Majesty the King ever prosper with the four glorious blessing, be esteemed and revered for the Kingdom of Thailand. Long live His Majesty the King.
วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้ มาถวายภัตตาหาร แด่ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระศิษย์โดยเสด็จพระราชกุศล ก็คือคุณเพ็ญรัตน์พรหมโสภาคุณมานิตจำเนียน เสงหพันธ์คุณบุญล้ำศรีเมืองช้างและครอบครัว วันนี้ได้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายและบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อความเป็นสิริมงคลนิมนต์พระสงฆ์ ห้ารูปสวดพระพุทธมนต์และถวายปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน สามพันห้าร้อย บาทนะขออนุโมทนาบุญ พระสงฆ์บางส่วนก็กำลังขึ้นมารับอาหารบิณฑบาตแต่ส่วนมากเอาพร้อมแล้วก็จะได้ให้พร ญาติโยมเป็นภาษาบาลีล่วงหน้าสืบต่อไปรับพรนะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลก่อนและตั้งจิตปรารถนาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขสืบต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
สปิติโย วิวาจัน
วัจจันโตสัพพะโร
ป โร
โค เวนัสสตุมาน
เวนัส ตุมา ภ
ภ
ว
วัตวันต
ันวัน
รายโย
โย
สุขี
สุขี เที
เที
ย
โยโกบวัส
สัพพิ
พิ ติโย
ติโย
วิวัน ตุสัพพะโร โก วินาศตุมาน
ตุมาเตภวัน
วันต
ต
รายโย
รายโย
สุขี
เทียกายโยโก
เที กาโยโกภวัสสัมพิ
เทีย
ติโย
ติโย
วิวันจั
จั
นตุสัพ
นโตสัม
พะโร โก วินัสสตุมานเตภวัต
ว
วั
ั
นต
นต
รายโย
รายโย
สุขี อายุโกภวะอภิวันทนาเสี
เทียนเลียนสาเนน
เล สั วุ
ธรรมปัจจัย
ฒา ปัจจาย โน จัต
จัตตาร
ตา รโอ
ธ
ธัมมาวัฏ
ทันติอาย
ั นติอายุวันโน สุขั
สุขั
ง
ง
ภา ลังอายันจะโกน
ทักขินาทิน
นาสังกามิสุปฏินติตัน
ติ กรตัง
อิตาย
ันสถา
นัน
อุปกาปฏิโส
ยานติตัมโม จายัง
นิตาสิโต เป ปุจจ จักตา
อุลา รา
พลันจะภิกขุ
นามาโน
มตินัง
โอมเห อิปุญ
ยังปัสสุตัง
อนัป
ภกันติ
ภวตุ
สัพพมังค
ลังรังกันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัส
ตาโสติ
ภวัน
ตุเตภวตุสัน
พมังคลังรังกันตุสัพ
พเทวตา
สัพพธรรมานุภาเว
นัสตาโสติ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรังกันตุสัพ
พเทวตา
สัพพสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสติ ภาวันตุเตปฏิสังขายโยนิโส ปินดาป ตังปฏิเสวามิ
เนวตวายายนามันดาน
นามาตายนาวิปุต
นาย
ยาวาเทวาอิมัตตกาย
าสติติยายา
ปั
ยาเวเห
สุปรติยาพระ
มจริยา
นุกายา เยติปุรานันจ
นันจ
เว
เวท
ตัน
นัง
บติอังกามินาวันจ
กามิน วัน
เวต
ทนานาอุปา
นัง ป เทสามิ
สามิ
ยาตราจะเมภวิสติอนาวัต
นวัช
ตาจะปาตุวิอโร
ตาจะปัน โร
จั
จ
นติตุนากาตังสุมัง
ติ กาตา สุมังคลัง
สุปาปา
ภาตังสุหน
ตังสุ ติตังตุกโน
สุกโน
สุโม
สุโมหน
โตจะสุเย
จะสุเยตังปราม
พระมจาริตุปตังกินังกายกัมมังวา
กายกรรมังวัน
กัมมังป
มังปตาเกนัง
ตังกินังปัน กินังมโนกัมมังปณิ
มังป เน
เท
เท
เต
เต
ปัน กินา
อินาป
ป ตากินานิกันตวานาลาพันต
ตาเกนั ง นลปันตาเต
เต อาทากิเน
ทากิเน
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมีพันธกิจในการผลิตบัณฑิตเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาและสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาศักยภาพพระภิกษุสงฆ์และชาวพุทธให้มีคุณภาพเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงตลอดไป มาร่วมกันบำเพ็ญมหากุศลด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระนิสิตวันละ สามพัน รูปณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา